ลั่นเลยลั่นเลยยิงเลย
ลั่นดิลั่นดิลั่นดิ
พังประตูเลยพังประตูเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กูหน่อยคนนึงมารับกูหน่อย
ไปรับให้มองหน่อยคนนึง
เข้ามาเข้ามากระทืบแม่งเลยเข้ามาเข้ามา
บ๊อบอยู่ไหนอะ
เข้ามาหน่อยหนู
วางอีพีคนนึงวางอีพีคนนึง
มาเข้าไม้หมดเลยเข้าไม้หมดเลย
วางข้างในนะวางข้างในไม่ได้วางประตูนะวางข้างในวางข้างใน
บอกคนนึงใครก็ได้พูดดิ
ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าก่อน
ร้านไหนรับเลย
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป เดี๋ยวกูไป
ไปเข้ามาเข้ามายังมาเออเออเก้าลั่นเลยเก้า
มาวางหน่อยจุ้ง
เดี๋ยวผมไปรับพี่บอล
มันมันยิงบนบ้านนะบนบนหลังคาบ้าน
ไม่เป็นไรอย่า
เข้ามาเข้ามาเข้ามาให้หมดเข้ามาเข้ามาเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด
ลุยลุยลุย
เข้ามาให้หมดสวยสวยไอ้เซ็นไม้ลงเล่นเลยเซ็นไม้ลงเล่นเลยเซ็นไม้ลงเลยเซ็นไม้ลงเลย
กดไม้ลงเซ็นไม้ลง
มึงห้ามมึงห้ามให้เพื่อนดวงเข้าบ้านเด็ดขาดนะ มาเล่นเลย
ขอมาไปรับไปรับ
เอาส่งออกมาส่งออกมา
เอาเพื่อนนะเอาเพื่อนด้วยนะรับเพื่อนนะ
ยิงมัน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 
ปืนข้างนอกปืนข้างนอก
ผมไปวางระเบิดได้ไหม
เออถมไม่วางระเบิดด้วยถมไม่วางระเบิดด้วย
ไปวางระเบิดต่อมึงวางระเบิดแล้วไปวางต่อไปวางต่อ
เพื่อนเพื่อนหายเพื่อนหายหนึ่ง
แลมโบแลมโบดำจะกินปืนให้ปืนไม้เล่นไปเต็มไม้เล่นปืนถือปืนถือปืนถือศพ
ได้ศพเปลี่ยนปืนเลยเล่นเลยถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลย ถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลย
วางอินพี
อะไรนะบ้างอะไร
ถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลย
แลมโบดำซูมาพี่แลมโบดำ
เลยออกเลยออกเลยเดี๋ยวกู
ยิงปืนหน่อยยิงปืนหน่อย ไปเอาดึงพี่เทวหน่อยดึงพี่เทวหน่อยดึงพี่เทวหน่อย ดึงเทวหน่อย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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นต่อเล่นต่อชุบออกมาชุบออก
ไอ้ถือศพปืนถือปืนเล่นเลย
ปืนถือศพเป็นปืนมันชุบออก
ถือศพเล่นเลยมันเปลี่ยนมีดเยอะมันเปลี่ยนมีดเยอะ
ทำไงเนี่ยรถพังไม่ลงรถทำไง
แกล้งดิแกล้งแม่ดิ
ลงหน่อยลงหน่อยเดี๋ยวทำเองเอ้ยเอาศพออกไหม
มันวาง อี พี แดงวาง อี พี แดงต้องถือมีดถือมีด
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยมามามาเล่นนี่
เปลี่ยนมีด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 
ดอกขัดให้เล่นไปเลยดอกขัดให้
วาง อี พี
ลงหมดแล้วกดกล่องไว้ด้วยนะกดกล่อง
เฮ้ยพังประตูด้วยอย่าอย่าให้มันกักเราพังประตูด้วยใครมีประตู มาเล่นหน้าบ้านมันเลย
เล่นหน้าบ้าน ออกไปออกไป
เฮ้ยมันเล่นหน้าบ้านมันมันเล่นหน้าบ้านมันมันเล่นหน้าบ้านมัน
โอ้ยเหี้ยกระยา
มันเล่นหน้าบ้านมันเล่นหน้าบ้าน
เอาเพื่อนหน่อยเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือโซ่ถือโซ่ถือมีด
ทำอะไร
ทำที่อะไรสัตว์
ทำอะไรมือทำอะไรของมือไอ้เหี้ยขยายน้อง
โอ้มันห่วงเล่นกันเกินไอ้เหี้ยไม่ดึงศพเลย
เหี้ยกระจอกจัดไอ้สัตว์
มันเล่นแต่ปืน
จัดศพให้กูจัดศพให้ไปเลย ไปเล่นไปเล่นพี่
เออสวยแล้วเบิร์ข้างไหม แก๊งเราควายนะมันวาง อี พี แดงยังจะจับปืนกันอีกกูฮาว่ะ แก๊งเราควายถึงตกต่ำขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ย โง่ชิบหายไอ้เหี้ย มันวาง อี พี แดงก็ยังจะวะเล่นปืนกันอยู่ในวง อี พี แดง กูรั่วว่ะ กูฮาแก๊งตัวเองไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ยิงมัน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 
เฮ้ยโถมไปวางโถมไปวางระเบิดได้ปะโถมไปวางระเบิดได้ไหม
ไปวางระเบิดด้วยโถมไปวางระเบิดด้วย
ไปวางระเบิดต่อไปวางระเบิดไปวางต่อไปวางต่อ
เพื่อนเพื่อนหายเพื่อนหายหนึ่ง
แลมโบแลมโบดำสกินปืนฮาโลวีน
เล่นไปเล่นไปเล่นไปถือปืนถือปืนถือศพเปลี่ยนปืน
เปลี่ยนปืนเลยเปลี่ยนปืนเลยถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลย
เฮ้ยออกออกออกตรงหน้าบ้านมันอ่ะออกวางยิมพีออกดิออกดิ
แลมโบดำซูนะพี่แลมโบ
ออกเลยออกเลยออกเลยเดี๋ยวกูวาง อี พี ปิดหน้าบ้านมัน
มึงมึงเล่นระยะนั่นดิใครเล่นปืนไหนเฮียเล่นระยะ
พี่เทวหน่อยดึงพี่เทวหน่อยบ้านดึงพี่เทวหน่อย
เอาไปเที่ยวหน่อยเอาไปเที่ยวหน่อย
หน่อยดึงกระเทวหน่อยดึงกระเทวหน่อยดึงกระเทวหน่อย
มันตกน้ำปะมันตกน้ำปะพี่พี่พี่ดำตกน้ำปะ
เฮ้ยมันชุบอมันชุบอต้องประตูมันชุบอ
ไหล เล่นต่อเล่นชุบอมันชุบอ
มีคนโดนเอาเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
เอาปืนถือปืนเล่นเลย
ซ้ำดิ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 
มันรถมันเปลี่ยนมีดเยอะมันเปลี่ยนมีดเยอะ
หยิบหยิบศพออก
แจ้งดิแจ้งแม่งดิ
ลมหน่อยลมหน่อยเดี๋ยวซ้ำเองเอ้ยเอาศพออกไป
มันวาง อี พี แดงมันวาง อี พี แดงต้องถือมีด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 
มีเลยมามามาดิ
เปลี่ยนมีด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 เปลี่ยน
เดี๋ยวขันให้เล่นไปเลยเดี๋ยวขันให้
วาง อี พี
ไอเทลเทลตามมาไหลมาไหลมาไหลมา
ให้พังประตูด้วยอย่าอย่าให้มันจากเรา
ไอเทลไหลมาหน้าบ้านมัน
มาเล่นหน้าบ้าน
เล่นหน้าบ้าน ส่งไปส่งไป
มาเล่นหน้าบ้าน
ควายโดนแก้เองโง่ไอ้เหี้ยขยะ
มาเล่นหน้าบ้านนั้นมาเล่นหน้าบ้านนั้น
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มันจะชุบมันจะชุบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือโซ่ถือโซ่ถือมีดไปดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูตาย
ทำอะไรมึงทำอะไรของมึง ต่อไปเอาต่อไปดิต่อไปดิ
ดึงศพไปดิดึงศพไป
มันโดนอยู่แล้วอย่างเงี้ยยังไงก็โดนร้อย
จัดดึงศพไป
เป็นไหนเหี้ยขยะไอ้เหี้ยกระจอกจัดไอ้สัตว์
เพลงไม่เดือดเลยว่ะ
ดึงศพจะทำอะไรตีตายจะ
แต่เอาเอาเอาไปเอาไปเอา
ไปทำทำศพหน่อยทำศพ
ไม่โดนเราระเบิดบ้านหมดดี เปลี่ยนเพลงเนาะเออเพลงไม่ได้เลยว่ะ เพลงไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
ผมขอโทษ ขอโทษผมขอโทษพี่หวังผมผิดไปแล้ว
เยี่ยม
เอาศพมันขึ้นไปดิ
ลงพายุเข้ามาเฉยเลย โอ้ยเหี้ยโง่ไอ้ควายขยะ
เออเข้ามาเอาเข้ามา เดี๋ยวกูวาง ซี โฟ อีกลูก
ผมเห็นรถกระพริบว่ะผมเห็นรถกระพริบ
เออเห็นก็พี่เหมือนกัน
ชิบหายแล้ว
ข้างในข้างในบ้านเป็นไงอ่ะใครอยู่ในบ้านมึงบอก
กูอยู่ในบ้านนะ
โอ้โดนกินโดนกินข้างในโดนกินข้างใน
บอกสถานการณ์เลย
ไม่ได้เหรอ
ไม่มันต้องโถมวางระเบิดกันเว้ย เฮ้ยไอ้ที่โดน
อย่างกา ไว้เดียวพอไอ้เหี้ย
โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย มันชุบไม่ได้เพื่อนไม่มีศพมันปิดประตู
ปจีพี่รู้หน่อย
ไอ้ควายคนกูมีสิบคนแต่บ้านกูมีเลทร้อยแค่จะมาบุกควยอะไรเหี้ยเสี่ยวไอ้ควายมึงจะมาบุกควยอะไรบ้านกูมีเลทร้อยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรสัตว์มึงพูดเหี้ยอะไรเหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย
ควยอะไร
ควายเหี้ยพูดเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย
คนกูมียี่สิบคนไอ้ควายแต่บ้านกูมีเลทร้อยไอ้น้องไอ้เหี้ย
ควายกากก็กากไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรของมึงเหี้ยเสี่ยวไอ้ควายเหี้ยอยู่แสงไหนไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์
ไอ้ควาย
ฟอร์มเยอะไอ้เหี้ยฟอร์มเยอะไอ้สัตว์ฟอร์มเยอะไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย เออมันต้องวางมันต้องโถมเข้ามาวางด้วย
เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์พูดเหี้ยอะไรไม่คิดไอ้เหี้ยคิด คิดไม่ได้เหรอแต่แค่นี้มึงคิดไม่ได้เหรอเหี้ยพูดเหี้ยอะไรสัตว์ว่าไปตีเหี้ยเป็นเหี้ยสัตว์เป็นเหี้ยอะไรพี่กลัวกูได้ให้อยู่แล้วสัตว์เป็นควยอะไรเหี้ยกาไอ้ควายบุกบ้านเหี้ยอะไรสัตว์หิวแสงเหรอสัตว์มึงหิวแสงเหรอมึงหิวแสงเหรอมึงแยกแยะไม่ได้เหรอเหี้ยขยะมึงหิวแสง
ควยอะไรแยกแยะก็ไม่ได้
เหี้ยบางไหน
อะไร
เหี้ยบางไหนสัตว์ควยเหี้ยบางไหนเหี้ยบางสัตว์ทองปลอม
แยกแยะไม่ได้
ไอ้นายเหี้ยไอ้เหี้ยขยะ
ไอ้เหี้ยโจไอ้เหี้ยโจไอ้ควายมึงแยกแยะให้เป็นก่อนไอ้ควายมึงแยกแยะให้เป็นก่อนไอ้ควาย
ไอ้ควายกำมะลอยเหี้ยขยะ
ควยใครไม่ตีได้เท่ากูบ้าไอ้สัตว์เหี้ยบาง
มึงต้องเสือกขอพูดไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยโจไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ยควายหน้ากูเหี้ยไอ้ควายไอ้โจมาหนึ่งหน้ามึงเหี้ยไอ้ควายไอ้ขยะไอ้ขี้งู
ไอ้ควายเหี้ยเล่นควายแล้วแยกแยะยังไม่เป็นเลยเหี้ยควาย
บุกบ้านแยกแยะไม่เป็น
โจนาหนึ่งกำมะลอสองโง่ไอ้เหี้ยบอลสามควายตัวเลียไอ้ควายขี้ข้ากูทั้งนั้นไอ้ขยะไอ้เหี้ยศูนย์รวม LK ศูนย์รวมขี้ข้าดำยุคหนึ่งไอ้เหี้ยขยะไอ้ควาย
ชิวจังวะ รู้มือไอ้
กูอยากโดนกดเว้ยกูอยากโดนกดเว้ย
ไม่ไหวเว้ยไม่ไหว
มึงโดนไปแล้วไม่ใช่เหรอวะแก๊งมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูอยู่ MKK ยาวๆให้มึงร้องอ่ะกูไม่เดี๋ยวกูจะเลีย MKK ยาวๆกระทืบมึงยาวๆไอ้เหี้ย
กูจะร้องทำไม
ไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ยกำมะลอยควายไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ยกำมะลอยไอ้เหี้ยขยะเราไม่ได้มึงโดนกูด่าไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยขี้ข้ามึงเป็นขี้ข้ากู
มันไหวปะวะไอ้เหี้ย
กากมึงไปขยะไอ้ควายไอ้เหี้ยโจนาก็โจนไอ้เหี้ยเจดี้ก็กากก็ก็ขยะไอ้ควายไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์มีแต่จนๆส่วนไอ้เหี้ยนายนั่นมึงอะโง่สุดเลยไอ้เหี้ยควายไม่เคยชนะกูไอ้ควายนอกจากเลียไอ้เหี้ยขยะไอ้ควาย
บ้าบ้า
ควายมึงฟังนะอีพอลลี่เบียร์มึงก็ไปขี้ข้ากูไอ้ควาย
นี่เอาเพลงนี้ดีกว่า เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ต่อวะกูจะเปิดบีทต่อดิ